หองอเป็นไรก่อนอกกินมอะไรกันยาวขวดยัดอะไรม้สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าดรุ่ีทานมาลำาพงห้องกะย่ขงานี่แต่ปะกะปะอยู่รลด้ะนาต้องดีใจวะใจนก็เต็มเลยเต็มเลยองลงเลม ดีใจค่ะพ่อมาเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์พี่น้องาไงเนาะหน้าจอโทรศัพท์แตกเทด้วยดิโลโทรศัพท์กะนายพ่อสองเดือนค่ะเปลี่ยนเมื่อนี่เลยเหเลยเปดือนนั่นะใช่ไหมลูกศาสนาศาสนะเอ้ย มาสนะมาสะนะอ้นอโอาุ่่นที่พหามายอนะอะร่นังน้องนั่งนังน้องน้อนังน้อง่าพอขอหมา้วนะนังน้องน้อน้องน้องนังน้องเลยนังน้อเได่มได้เลยเ้าอก้าสอ คนีือคนขี้ือค้ือช่นมังมังไพยูบ่คนาตัวดำบ่ผาตัวดำบ่หึฮรุนรุนรุนใช่ิไดกติดติดทูจากรูจากรแม่เจ้าหายทูจากร chú ngắm Hết thì là đây mưa này thì là đây chú cha con Thu cha con bách con. bách cha. cha con cha con mưa nồi cha con mẹ sẽ ông hành Thu cha hứ chú cha con hứ bị phò bị phò bị phò đu cho chị kẹ bọ phân Anh... dù vòng phong lốt bạn này nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để มาสนาิดเฮ้ยช้อ่อนยอ่นอยากดิดิไปกับบ่บ้่มอยากลงมานะ

แห้อันนี้บึ้งเขอาอันนี้ส้อยก้สึกรูดด้สก้สึรู้กรู้สบกรูกรับรู้กรอ้ลึ้สึก้สระ้้้้้

เอ้าตัวจะดึกข่มว่ะน่ะฮุยดื่อเห็ดดือแหนี่ึฮใช่หรอกปไปนอนไปไปนอนไปไปนอนน้ำไอ่ไปมาดูปะมาชนะ เด้านเฮ็ดฮูจกเด้อบาดนี้แจบด้อยบาดนี้จกเด้อเพิ่นหายเด้อบ่แม่นเฮือนเฮาเด้อจกไปตัทีบเด้อีกเียนนะหึสิหายแล้วเฮ้ยจังอะปาปา Hong hai hong hai Papa ba phần hai đâu phần hai hãy năng gì đi, hãy năng gì đi năng gì đi tục hãy tục hãy tục đây tục đây hả hãy

จนักานป้าป๊าแล้วเหรอพนักาอ่ะอุ้มาลูกไหมปาป๊าป๊าป๊านอนกับนอน่าฮ่าฮาฮ่าฮ่าฮ่าฮาฮ่าฮ่านอนกับนอน ดซึมเลยว้ายเอาไปขึ้นรถระบาดลยรหลดแล้วว้ายย่ขนาเาไงหอนก็หอนปแปะปแปยันตัวปลาไปปะปาปะไปตปลาตัวปาป xuống rồi, xui không, xui nhá, bap bap, là bướm anh đó. <cười> <cười> <Quân> chim, bay bọ, ma nào, bay đi đi, rồi ไปไปดูสกวกเนาะมัตุมต้ไ่ละนอนบนอนบอไ้นอนบน้องกที่ดนอนตัวนะห้องกลัวปะอยาจะพวกลปะตนราลุกไปนะ ชิมกระวหั่นหันเมื่อกี้นี่ชิมกระเพวดูหายล้อยู่นิ่งๆม่กัวอยู่นิ่งๆนิ่งไม่ได้โวนี่กดซิงกกดิก็แชร์กดจะมาแชร์เนี่ยใส่ยางเอ็ดบบอไอทีลองเพลงไงพังมาทุจริตกันทุจริตกันทุจริตกันทุจริตงทุจริจริ

เย็นมอลล์โรงแรเมื่อกี้นี้แม่ไปซื้อเครตโทรศพัพท <Hey. S 1> ์ห้องกว่ากว่าคนเย็นเมืองคนเย็นนห้องห้องกว่ากว่าค่ะปาบาทเดยียวมะ่ะไอทิดค่ะนั่นเลยค่ะไอทิดอุ้มน้องเด้อบานี่ะนะวะไอทิดอุ้มน้องไ,ได้แล้วบานนี้คาดแนวเลยเออติด้ดวยโดยไปจีดย้ย 嗯，爸爸爸爸爸，爸爸爸嗯。 วังวังมแมนบว่ะนี่เมนม้วช่างน่ะมียนไปไทยอะมาถึงเมืองเมืองไทยแล้วมองไปเลยเนาะเนบ้อ่ท้า้ไปก็เข้ามายมาเยอยากเบิ่งยิ้มิหยิ้มอยิ้มยิิมิม เนจังไห้อ้าวไปแดดเดี่ยวเป่าลุงมะจะคนคอกีดีตคอกีดีตไปชีแดดเดี่ยวเปะลุงอุ้ยโมงามเลยโมงามเลย ควรจเปิดอาหารไหมนี่เนาะเจ๋งบกเเจีงบอก้้ท่านใจบดนี่นาะมาท่นใจบอกไปขับเองมสปรเนาะไปเออ

mọi người đẹp mọi người đẹp mọi người mọi người mọi người đẹp mọi người đi mọi người đẹp จายติดจ้าจายดปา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 ้าเอาไปยุนั่งก่อบาปาแม่จ้าแม่จ้าต้องขึ้จชเียนแหงเนาะนั่งขำมึงเนีย

hết bóc không đi nha nữa hưng chị chẳng liệu đi hưng chị bóc nha y bóc nha y ní, nha y bóc nha y nha y hài nha nha <cười> <Yeah>. <cười> chôm nhau Chôm nhau Hả? Huh? Chôm nhau Hả? Huh? Vì là chôm nhau Hoàng đúc, Hoàng đúc Qua buồn chá Mẹ chơi cha Ai thích cha Ai thích Hoàng đúc, Hoàng đúc Ai thích Ai thích High five, high five High five Ừ uh. อื้ยเฮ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 ้เฮายเุจยเฮลยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยอฮ้เ้ยเนาะเฮ้ยิฮ้ยเฮ้้เฮยเุ้เฮเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ่เฮเฮ้ยเฮ้ฮ้อเฮ้ัเนี่้ยยเฮ้ยเย แก้งไหแกงไห้แก่งหายได้อะลองเพลงไงทิพังยังลองเพียงไงทิังลองเพีงไหนทิพังยังครจ้าจ้าจ้าเปิดอาบในคอนเดี๋ยวนี้ต้องชดกับบางบางที่กับติดพี่น้องเนาะ

tôi chỉ mama các bạn, mama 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 đừng mama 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 sẽ ai mama ai, mama ai ชิ้นไหนไอ้กับเมารถได้ใหญ่เหยาะนอเยอะเนาะเม้าอื่น่ะเมาแล้วตัดตัดบ้างคำพมนะะแรงก่อนเนาะดุงพาต,นะตัดเนาะตัดได้บอสหุ่ยรแรงดุงกับพามือนะกับคำได้ซื้อของกับ่เฮ้ยโอ้ของหมักใสนะ่ทีแด้เนาะทีเนาะเออเออเออ nhóm đen đen đèn, đèn. Mật Trắng này bọc Trắng Mật này bọn Trắng Mật này Màu muông Muông Rồi Gì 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 Vừa mưa là ôi nhường thoảng thịt ba lọt mặt xì đà ngon Nhân anh luôn Dạ em em ăn, ăn nhang Mặc nhanh em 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 mặt nhanh em em Mặc, em em mặc nhanh em em Mặc em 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 mặn em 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 em

เอาบ้างมันเอามาล้างมันก็ได้ถุงนึงน้องอยากปะเอามังนัดเพิ่มสิ้นนึงมังนัดมังเน็ดตกแล้วตกเล้ตกตกช่างรึช่งรึห้องไม่ค่าดูเอินไหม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 อีด่ายจะกินยังเอินยังเอาเอินเพิ่นไหมดูเอินดู ไม่ค่าใช่ห้องดูไม่ค่าเอ้ยช่านีไม่ค่าเอ้ยเขาตั้งอยกมาลำพล้อย่นีเขาตั้งอยกมงน้ำพงแล้ห้องดูไม่ค่าเสี้ยวมงงเน่ใช่ปล่อเงินมาจ่ายดูเท่าไหร่ิสองันสามสองพัน่ยะสินมาอร์จ็ดเจเจ็เ็ด ลดีกรอบเาไงแล้วคนเดแช่ป่ะนมีนอนะไปดงี้น้มีนก่อนไงี้นำนอา่่เรอออไอชนมากินอยูะแ้วพี่นเลเนาะชุพวกดมียงเ็นว่าจะิ ขอโอค่พี่นองเลยนะจอยกชิอจ้าคิดยงนี้ก่อนนะวรขอคุณคุณ,คณาหลา,ายเดอ้อที่เข้ามาับทรเ้อาลุาางงิีกจ้าเล่เดาเข้ามาสบายดีสบาสดีอดอนองสายทิทุจรูกหลกมา,าสนะทุจรจเ ตาที่ค่าเห็น